สวัสดีครับทุกคน นี่คือหลังม่านเศรษฐี ว่ากันว่าในราชอาณาจักรภูฏานอันงดงามและแสนสงบ ประชาชนที่อาศัยอยู่ในประเทศนี้ล้วนเป็นพุทธศาสนิกชนที่บริสุทธิ์ พวกเขาไม่มีข้อพิพาทเกี่ยวกับอำนาจและความปรารถนา ถึงแม้ภูฏานจะล้าหลัง แต่ดัชนีความสุขก็สูงมากมาโดยตลอด แม้แต่เรื่องราวความรักของกษัตริย์องค์ปัจจุบัน จิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก กับพระราชินีเจซุนเพมา ก็มีความโรแมนติกราวกับเทพนิยายในวัยเด็ก เรื่องจริงเป็นเช่นนั้นจริงหรือ วันนี้เราจะมาเปิดผ้าคลุมที่แสนลึกลับและโรแมนติกผืนนี้ เพื่อค้นหาความจริงที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวความรักสองรุ่นของราชวงศ์วังชุก ความจริงแล้วก่อนจะถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ภูฏานมีระบบการแต่งงานแบบหนึ่งสามีมีภรรยาหลายคน และหนึ่งภรรยามีสามีหลายคน จนกระทั่งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม กษัตริย์จิกมี่ดอจีวังชุก ได้เปลี่ยนระบบการแต่งงานใหม่ โดยยกเลิกระบบหนึ่งภรรยามีสามีหลายคน และอนุญาตให้ใช้เพียงระบบหนึ่งสามีมีภรรยาหลายคน แต่จะต้องได้รับความเห็นชอบจากภรรยาคนแรกก่อน และฝ่ายชายจะมีภรรยาได้มากที่สุดไม่เกินสามคน จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จึงได้มีระบบการแต่งงานแบบหนึ่งสามีหนึ่งภรรยา รัฐบาลภูฏานยกเลิกระบบหนึ่งภรรยามีสามีหลายคน และหนึ่งสามีมีภรรยาหลายคน แต่เนื่องจากความคิดแบบเดิมของคนรุ่นก่อน ระบบการแต่งงานแบบเก่านี้จึงยังไม่ได้หมดไปจากภูฏานอย่างสิ้นเชิง ระบบการแต่งงานแบบหนึ่งสามีมีภรรยาหลายคนก็ยังคงพบได้มากในประเทศนี้ กษัตริย์จิกมี่ซิงเยวังชุก เป็นกษัตริย์องค์ที่สี่ของภูฏาน ประสูติเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ตอนพระชันษา สิบสอง ปีก็เดินทางไกลไปศึกษาที่ประเทศอังกฤษเพียงลำพัง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หลังจากกษัตริย์ดอจีสวรรคต เจ้าชายซิงเยจึงกลับภูฏานเพื่อสืบทอดราชบัลลังก์ แต่ในตอนนั้นพระองค์ยังมีพระชนมายุไม่ถึง สิบเจ็ด พรรษา จึงกลายเป็นกษัตริย์ที่อายุน้อยที่สุดในโลกในตอนนั้น งานอดิเรกของพระองค์คือการเล่นบาสเกตบอล ด้วยเหตุนี้ผู้แทนภูฏานประจำสหประชาชาติจึงต้องส่งวิดีโอเทปการแข่งขันอเมริกันบาสเกตบอลกลับมาที่ภูฏาน เพื่อให้พระองค์ศึกษาเทคนิคการเล่น กษัตริย์ซิงเยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เป็นนักบาสเกตบอลฝีมือดี พระองค์มักจะจัดการแข่งขันบาสเกตบอลบริเวณลานกว้างในพระราชวังเกือบทุกวัน ความจริงแล้วการสวรรคตแบบกระทันหันของพระบิดาทำให้สถานะของเจ้าชายซิงเยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด คนรุ่นใหม่ที่ไม่มีต้นทุนอะไร ถึงแม้จะได้ไปเรียนในต่างประเทศมาหลายปี แต่ในสายตาของคนรุ่นเก่าก็ไม่ได้ถือว่าเก่งกาจอะไร พระองค์ที่มีอำนาจอันน้อยนิดจึงถือว่าอยู่ในภาวะวิกฤตพอสมควร กษัตริย์ซิงเยที่เพิ่งจะสืบทอดราชบัลลังก์จำเป็นต้องหาอำนาจมาปกป้องพระองค์เอง หลังจากที่พระมารดาของกษัตริย์ซิงเยพิจารณาดูแล้วก็ตัดสินใจใช้วิธี แต่งงานเพื่อความร่วมมือทางการเมือง มาคลี่คลายอุปสรรคของลูกชาย เจ้าชายซิงเยที่ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศตั้งแต่อายุยังน้อย มีแฟนสาวที่รักกันตั้งแต่ตอนอยู่ต่างประเทศแล้ว จากที่มีรายงานข่าวหญิงสาวคนนั้นเป็นคนจีน ทั้งคู่เคยผ่านช่วงเวลาอันสวยงามมาด้วยกัน แต่ด้วยสถานการณ์บังคับ พระองค์ในฐานะกษัตริย์ควรจะยึดประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก พระองค์ต้องได้รับแรงสนับสนุนที่แข็งแกร่ง จึงทำได้เพียงเลิกกับแฟนสาว และมาอภิเษกสมรสกับหญิงสูงศักดิ์สี่คน ตามกฎของภูฏาน ขอแค่คุณมีเงินและภรรยาคนแรกเห็นชอบ คุณก็สามารถมีภรรยาหลายคนได้ พระองค์มีเรื่องราวอันแสนหวานกับภรรยาทั้งสี่คน งานเทศกาลระบำหน้ากากเซชูที่จัดขึ้นปีละครั้ง เป็นเทศกาลทางพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของราชอาณาจักรภูฏาน ในวันนั้นขณะที่ซิงเยซึ่งยังเป็นเพียงเจ้าชายกำลังชมการแสดงอยู่ จู่ๆก็มีนักแสดงที่รับบททหารตกลงมาจากบันได เจ้าชายซิงเยที่ประทับอยู่บนบัลลังก์จึงชะโงกพระพักตร์ออกไปดู จึงได้เห็นสี่สาวพี่น้องที่ยืนอยู่แถวหน้า พวกเธอสวมชุดประจำชาติอันงดงาม ยืนเรียงเป็นแถว เพียงแวบแรกก็ทำให้เจ้าชายซิงเยรู้สึกพึงพอใจ ความจริงแล้วฐานะของสี่สาวพี่น้องนี้ก็ไม่ธรรมดาเลย นอกจากจะมาจากตระกูลดังแล้ว ยังเป็นครอบครัวพ่อค้าด้วย มีเงิน มีตำแหน่งและมีอำนาจ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า กษัตริย์ซิงเยในวัย สามสิบสี่ ปี อภิเษกสมรสกับสี่สาวพี่น้อง ในสายตาของทุกคน การอภิเษกสมรสครั้งนี้ คือเรื่องราวของราชาที่แสนโรแมนติก อภิเษกสมรสกับราชินีทั้งสี่ แต่ความจริงแล้ว พระองค์ทำไปเพื่อรวมอำนาจการปกครอง สร้างความแข็งแกร่งให้แก่ราชวงศ์ และเพื่อผลประโยชน์ของประเทศ และเนื่องจากญาติทางฝั่งของสี่สาวพี่น้องก็มีอำนาจไม่มาก จึงลดโอกาสในการแย่งชิงตำแหน่งมกุฎราชกุมารไปได้ ส่งผลให้ราชวงศ์มีความมั่นคงและสามัคคีมากขึ้น ความจริงแล้ว กษัตริย์ซิงเยรับสี่สาวพี่น้องเข้ามาอยู่ในวังตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แล้ว แต่ยังไม่ได้จัดพิธีอภิเษกสมรสอย่างเป็นทางการ เนื่องจากตอนนั้นพี่สาวคนโตเพิ่งจะอายุ ยี่สิบ ปี และน้องสาวคนเล็กสุดก็มีอายุเพียง สิบสี่ ปี การจะแต่งงานกับสี่สาวพี่น้องในคราวเดียว และที่สำคัญยังมีคนที่เป็นเยาวชนอยู่ด้วย ในสังคมสมัยนั้น การจะแต่งงานรับพวกเธอเข้ามาในครอบครัว ฟังดูแล้วไม่ใช่เรื่องดีนัก ดังนั้นกษัตริย์ซิงเยจึงอยู่กับพวกเธอแบบเงียบๆ ถึงแม้จะเป็นการแต่งงานเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง แต่การอภิเษกสมรสครั้งนี้ของกษัตริย์ซิงเยก็นับว่ามีความสุขมาก เพราะพระชายาทั้งสี่พระองค์ล้วนได้รับการสั่งสอนมาอย่างดี ไม่มีการแข่งแย่งชิงดีระหว่างพี่น้อง ในช่วงระยะเวลา เก้า ปี พระชายาสี่พระองค์ให้กำเนิดบุตรทั้งหมด แปด พระองค์ เป็นพระโอรส สี่ พระองค์ และพระธิดา สี่ พระองค์ พระโอรสองค์โตมีพระชันษา แปด ปีแล้ว และตอนนั้นหลังจากที่กษัตริย์ซิงเยอภิเษกสมรสกับพระชายาทั้งสี่พระองค์แล้ว ก็มีการกำหนดระบบการแต่งงานแบบหนึ่งสามีหนึ่งภรรยาขึ้นมาพอดี ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างในทางที่ไม่ดีต่อประชาชน และเพื่อรวมอำนาจการปกครองของราชวงศ์ เมื่อคำนึงถึงปัจจัยสำคัญทั้งสองข้อนี้แล้ว กษัตริย์ซิงเยจึงตัดสินใจจัดพิธีอภิเษกสมรสแบบเรียบง่าย มีเพียงญาติพี่น้องที่มาร่วมงานไม่ได้เชิญคนอื่นอีก กษัตริย์ซิงเยอภิเษกสมรสอย่างเรียบง่าย เมื่อให้กำเนิดบุตรก็เรียบง่ายมากเช่นกัน ช่วงเวลา เก้า ปีหลังจากอภิเษกสมรส พระชายาสี่พระองค์ให้กำเนิดพระโอรสสี่พระองค์ และพระธิดาสี่พระองค์ ก็ไม่เคยประกาศให้คนภายนอกรับรู้เลย ดังนั้นเราจึงพอสันนิษฐานได้ว่าการจัดพระราชพิธีอภิเษกสมรสอาจจะหมายถึงการประกาศสถานะมกุฎราชกุมารให้กับพระโอรสองค์โต ว่ากันว่ากษัตริย์ซิงเยทรงโปรดพระชายาเอกมากที่สุด เนื่องจากมีพระชันษาใกล้เคียงกัน และพูดคุยในเรื่องเดียวกัน หากพระชายาเอกสามารถให้กำเนิดพระโอรสองค์โตได้ ก็คงจะดีไม่น้อย แต่น่าเสียดายที่เรื่องการให้กำเนิดบุตรไม่ใช่ว่าคิดจะมีแล้วจะมีได้ ในบรรดาสี่สาวพี่น้อง บุตรคนแรกถือกำเนิดจากพระชายาองค์ที่สอง เป็นพระธิดามีพระนามว่า เจ้าหญิงชีมิยางซอมวังชุก บุตรคนที่สองถือกำเนิดจากพระชายาองค์ที่สาม เป็นพระโอรส หรือก็คือกษัตริย์องค์ปัจจุบัน บุตรคนที่สามจึงถือกำเนิดจากพระชายาเอก เป็นพระธิดามีพระนามว่า เจ้าหญิงโซเนมเดเชนวังชุก แล้วบุตรคนที่สองของพระชายาเอกถึงได้เป็นพระโอรส การสืบทอดราชบัลลังก์ของภูฏานมีกฎง่ายมาก ก็คือสืบทอดโดยพระโอรสองค์โต โดยจะเป็นบุตรของพระชายาองค์ใดก็ได้ ดังนั้นพระโอรสของพระชายาองค์ที่สาม จิกมีเคเซอร์นำเกลวังชุก จึงได้ดำรงตำแหน่งกษัตริย์องค์ที่ห้าในปัจจุบัน หลังจากนั้นพระชายาทั้งสี่พระองค์ก็ให้กำเนิดบุตรอีกสี่พระองค์ สรุปแล้วกษัตริย์ซิงเยมีบุตรทั้งหมดสิบพระองค์ ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ กษัตริย์ซิงเยไม่ใช่กษัตริย์ที่ลุ่มหลงในอำนาจ ในปี สองพันหก พระองค์ที่มีพระชนมพรรษาเพียง ห้าสิบเอ็ด พรรษา ก็สละราชบัลลังก์และมอบตำแหน่งกษัตริย์ให้กับมกุฎราชกุมารเคเซอร์ที่มีพระชันษา ยี่สิบหก ปี แล้วพระองค์ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับพระชายาทั้งสี่ หากเปรียบเทียบกับประเทศอังกฤษหรือญี่ปุ่น ก็ต้องรอจนถึงอายุ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปี จึงจะได้สืบทอดราชบัลลังก์ กษัตริย์เคเซอร์ก็นับว่าโชคดีมากจริงๆ ตอนที่พระองค์มีพระชนมายุ สามสิบเอ็ด พรรษา ก็ทรงอภิเษกสมรสกับสาวงามที่ชื่อเพมาวัย ยี่สิบเอ็ด ปี พระองค์ประกาศในพิธีอภิเษกสมรสว่าจะมีเพมาเป็นพระชายาเพียงองค์เดียว แล้วพระองค์ก็ทำได้จริงๆ พระชายาเพมาให้กำเนิดพระโอรสสองพระองค์ ส่งผลให้ตำแหน่งของพระองค์แข็งแกร่งมาก ด้วยยุคสมัยที่แตกต่างกัน ตอนนั้นที่พระบิดาอภิเษกสมรสกับพระชายาสี่พระองค์ ก็ย่อมมีการใคร่ครวญด้วยพระองค์เอง และเป็นการทวงดุลอำนาจ ส่วนกษัตริย์องค์ปัจจุบันที่มีพระชายาเพียงองค์เดียว ก็แสดงให้เห็นถึงจิตใต้สำนึกและความจริงใจของพระองค์เองเช่นกัน เรื่องราวความรักของกษัตริย์เคเซอร์และพระชายาเพมา มีเรื่องเล่าที่ผู้คนมักจะกล่าวถึงคือ ตอนที่เจ้าชายเคเซอร์มีพระชันษา สิบเจ็ด ปี และยังไม่ได้สืบทอดราชบัลลังก์ พระองค์เคยพบกับเด็กหญิงชาวบ้านวัยเจ็ดขวบที่ชื่อเพมา ตอนนั้นเพมากำลังร่วมงานเลี้ยงของครอบครัว เธอไม่รู้ว่าพี่ชายร่างใหญ่ที่นั่งอยู่ข้างเธอคือใคร เธอจึงจ้องมองเขาด้วยความสนใจ เจ้าชายเคเซอร์โดนเพมาจ้อง จนพระพักตร์ขึ้นสีแดงเล็กน้อย และถามเธอว่าเธอจ้องฉันทำไม เพมาจึงตอบไปตามตรงว่า เพราะว่าฉันชอบคุณ เคเซอร์หัวเราะและบอกเพมาว่า เธอเป็นคนที่พิเศษมาก ถ้าเธอโตขึ้นแล้วยังไม่มีแฟน แล้วฉันก็ยังไม่มีแฟนเหมือนกัน เมื่อถึงตอนนั้นถ้าเราได้พบกันอีก เธอก็มาเป็นภรรยาของฉัน และฉันจะเป็นสามีของเธอ ถ้าเธอยังชอบฉันอยู่ ถ้าเธอยังยินดีจะติดตามฉัน ฉันจะอยู่ตรงนั้นรอเธอไปตลอด เพมาที่ตอนนั้นอายุเพียงเจ็ดขวบ พยักหน้าตอบ สิบปีต่อมา เพมาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วโชคชะตาก็นำพาให้เธอได้มาพบกับเคเซอร์อีกครั้ง เคเซอร์ในตอนนั้นเปลี่ยนจากสถานะเจ้าชาย กลายเป็นกษัตริย์แห่งภูฏานแล้ว เพมารู้สึกตกใจกับสถานะของพระองค์ แล้วตอนที่กษัตริย์เคเซอร์ตรัสถามเธอว่า ผ่านมาสิบกว่าปีแล้ว เธอยังชอบฉันอยู่หรือเปล่า เพมาเขินอายและพยักหน้ารับ จนกระทั่งในวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันสิบเอ็ด กษัตริย์เคเซอร์ก็อภิเษกสมรสกับเพมา ในพระราชพิธีไม่ได้เชิญเจ้าชายหรือเจ้าหน้าที่ตำแหน่งสูงจากต่างประเทศ มีเพียงคนในครอบครัวและชาวบ้านในท้องถิ่นเท่านั้น บรรยากาศอบอุ่นและงดงามมาก ในพระราชพิธีอภิเษกสมรส กษัตริย์เคเซอร์ได้ตรัสถ้อยคำที่ชวนให้ตื้นตันใจว่า พระองค์จะไม่ใช้สิทธิ์ของระบบการแต่งงานแบบหนึ่งสามีมีภรรยาหลายคน ตลอดชีวิตนี้พระองค์จะมีเพมาเป็นพระชายาเพียงพระองค์เดียว กษัตริย์เคเซอร์สารภาพรักกับพระชายาเพมาอีกครั้งต่อหน้ามวลชนว่า ผมรอเวลานี้มานานมากแล้ว ในที่สุดผมก็ได้พบกับคนที่จะอยู่เคียงข้างกันไปตลอดชีวิต สำหรับผมแล้ว พระชายาเพมาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ และเป็นภรรยาที่ผมจะต้องปกป้องไปตลอดชีวิต ก่อนหน้านี้เราได้เล่าไปแล้วว่า กษัตริย์เคเซอร์เป็นพระโอรสของพระชายาองค์ที่สาม แต่ในบรรดาพระชายาทั้งสี่พระองค์ พระชายาที่มีตำแหน่งสูงและอาวุโสที่สุด กลับเป็นพระมารดาของพระโอรสองค์ที่สอง ทว่าในปัจจุบันด้วยตำแหน่งของพระโอรสที่เป็นกษัตริย์ ส่งผลให้พระชายาองค์ที่สามมีตำแหน่งสูงขึ้นโดยปริยาย พระชายาเอกจึงต้องทำอะไรสักอย่าง พระองค์พยายามหาวิธีที่จะทำให้พระโอรสองค์ที่สองซึ่งเป็นบุตรของพระองค์กลายเป็นมกุฎราชกุมาร พระชายาองค์ที่สามเองก็ต้องพยายามรักษาตำแหน่งของพระโอรสเอาไว้ การต่อสู้ภายในวังที่ดูเหมือนจะล่าช้าไปหลายปี แต่ในที่สุดมันก็เกิดขึ้นแล้ว พระชายาองค์ที่สามทรงรู้จักตระกูลของเพมาเป็นอย่างดี แล้วพระองค์ก็ไม่อยากทำลายความรักครั้งแรกของเจ้าชายเคเซอร์กับคนรัก พระองค์จึงวางแผนเพื่อให้เจ้าชายกับเพมาได้รู้จักกัน แล้วจากนั้นจึงค่อยเผยแพร่เรื่องราวความรักอันแสนงดงามของพวกเขา ความจริงแล้วทวดของเด็กหญิงเพมาคนนี้เคยเป็นผู้ว่ามาก่อน คุณป้าของเธอทั้งสองคนก็เป็นพระชายาของกษัตริย์องค์ที่สองแห่งภูฏาน ส่วนแม่ของเธอเกิดในตระกูลบุมทางปังเต ซึ่งเป็นตระกูลใหญ่ การอภิเษกสมรสครั้งนี้สามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ได้อย่างยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุนี้ในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเอ็ด ทั้งสองพระองค์จึงได้อภิเษกสมรสกันด้วยความราบรื่น นั่นก็หมายความว่าพระราชอำนาจของพระชายาองค์ที่สามได้เชื่อมโยงความสัมพันธ์กับตระกูลของเพมาแล้ว นอกจากนี้พระชายาองค์ที่สามยังช่วยให้องค์ชายสี่ที่เป็นพระโอรสองค์รองของพระองค์ได้แต่งงานกับพี่สาวของเพมาด้วย เท่ากับว่าการแต่งงานครั้งนี้ยิ่งเป็นหลักประกันให้รับรู้ว่าพระชายาองค์ที่สามมีพระราชอำนาจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทว่าพระชายาเอกก็ยังไม่ยอมแพ้ พระองค์ทรงอ้างประเพณีที่น้องชายสืบทอดตำแหน่งต่อจากพี่ชายที่เสียชีวิต เพื่อเกลี้ยกล่อมให้กษัตริย์ซิงเยพิจารณาถึงปัญหาเรื่องการสืบทอดราชบัลลังก์ในอนาคตของราชวงศ์ และเนื่องจากเพมาแต่งงานมาห้าปีแล้ว แต่ยังไม่มีบุตรเลย กษัตริย์ซิงเยจึงทรงให้คำมั่นสัญญาว่าหากกษัตริย์เคเซอร์ไม่มีพระโอรส พระองค์จะแต่งตั้งให้องค์ชายรองเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์คนต่อไป ดูเหมือนโชคชะตาจะไม่เข้าข้างพระชายาเอก หลังจากที่กษัตริย์ซิงเยลั่นวาจาไว้ได้ไม่นาน พระชายาเพมาก็ให้กำเนิดพระโอรสสองพระองค์ เมื่อเป็นเช่นนี้ ความหวังที่องค์ชายรองจะได้เป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์จึงไม่มีทางเป็นไปได้แล้ว เมื่อกษัตริย์ซิงเยเห็นว่าพระชายาทั้งสี่กำลังจะทะเลาะกันเพื่อการสืบทอดอำนาจ พระองค์จึงตัดสินใจมอบหมายตำแหน่งต่างๆให้กับพระโอรสทุกพระองค์ แล้วพระองค์ก็แสดงท่าทีที่ไม่สนใจในราชบัลลังก์ด้วย องค์ชายสามที่ไม่เกี่ยวข้องกับฝ่ายใด จึงถูกส่งตัวไปฝึกที่ค่ายทหาร เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการควบคุมกำลังทหารของราชวงศ์ในอนาคต องค์ชายสี่เป็นน้องชายแท้ๆของกษัตริย์เคเซอร์ และมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันมากขึ้นจากการแต่งงานด้วย เรียกได้ว่าเป็นฝ่ายเดียวกันโดยปริยาย ส่วนองค์ชายห้าก็ยังเด็กมาก กษัตริย์ซิงเยจึงส่งให้ไปเรียนที่ต่างประเทศ ใช้ชีวิตอย่างอิสระ และเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากการแย่งชิงอำนาจมากที่สุด แม้แต่พระธิดาทั้งห้าพระองค์ กษัตริย์ซิงเยก็จัดการให้แต่งงานกับมหาเศรษฐี หรือไม่ก็บุตรของขุนนางตำแหน่งสูง ส่วนเจ้าหญิงองค์เล็กสุดก็ได้แต่งงานกับน้องชายแท้ๆของพระชายาเพมา มีเพียงเจ้าหญิงโซเนมเดเชน พระธิดาองค์ที่สองที่ไม่สนใจคำคัดค้านของราชวงศ์ เลือกที่จะแต่งงานกับหนุ่มชาวบ้านธรรมดา และท้ายที่สุดกษัตริย์ซิงเยก็ทรงเลือกผู้สืบทอดราชบัลลังก์ด้วยพระองค์เอง เจ้าชายจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก ได้ขึ้นครองราชย์อย่างราบรื่น และกลายเป็นกษัตริย์องค์ปัจจุบันของภูฏาน ถึงแม้เบื้องหลังของเรื่องราวความรักอันแสนโรแมนติก ล้วนมีปัจจัยต่างๆซ่อนอยู่อย่างนับไม่ถ้วน แต่ไม่ว่าจะเป็นในราชวงศ์ตระกูลขุนนาง หรือคนธรรมดาทั่วไป ต่างก็หนีไม่พ้นเรื่องความสมดุลที่อยู่เบื้องหลังการแต่งงานเช่นกัน และการพิจารณาปัจจัยต่างๆเหล่านี้ ก็อาจจะช่วยลดข้อพิพาทและความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นของชีวิตแต่งงานในอนาคตได้ แต่แน่นอนว่าวัยรุ่นสมัยใหม่ย่อมเลือกความรักและอิสระมากกว่า เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ นี่คือหลังม่านเศรษฐี แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ